สวัสดีครับพี่น้องพบกันแล้วครับ ช่องเป็นจากบุญพาณิชย์ครับ กับงาน ทหารอำเภอบ้านดุงครับ คลิปนี้เรามาเจอกับไอ้หนุ่มจีนครับ รถจีนครับ ปะทะหนุ่มเกาหลีครับ หลิวกง 920E ครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อรถจีน เสียงเงียบครับ เสียงเงียบมากครับ โอ้สุดยอดครับ เสียงเงียบ ทำงานครับรถทีมงานมาจากกาฬสินธุ์ครับ ทีมงานอินทนินมาสั่นสองคันครับ นี่ครับ หลิวกงครับ เสียงเครื่องเงียบมากครับ ผมก็ไม่รู้ข้อมูลเท่าไหร่ครับรถหลิวกง แต่รู้ว่าเป็นรถจีนครับ เพราะว่าตอนนั้นที่ ผมกำลังจะเข้ามาเล่น วงการรถขุดใหม่ๆ เคยไปถามอยู่ครับ โชว์รูมที่อุดรครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายครับ ไม่ใช่โชว์รูมครับ มันจะมีรถตักรถแมคโคร นี่แหละครับแถวๆ สี่แยกตลาดลังสีนาครับ อุดรธานีครับ เคยไปถามอยู่ตอนนั้นราคา ประมาณ8 ปีที่แล้วก็ประมาณสัก3.2 ล้านครับ ตอนนั้นนะครับ รถหลิวกง รู้สึกว่าจะให้ดาวประมาณ900,000ครับ สมัยนั้น งวดก็ประมาณ70,000กว่าบาทครับ แต่สมัยนี้ไม่รู้ว่าเขา อันนั้นกันยังไงครับ นะครับโยนดินขึ้นทำ คันบ่อครับ ดูครับ ความคล่องแคล่วครับ ของเจ้าหลิวกงครับ เพิ่งกินข้าวเสร็จเลยพี่น้อง กินข้าวเที่ยงเสร็จ ก็ลงงานมาเลยครับ เพิ่งจะ ลงงาน ครับ คนขับ10 ล้อครับเสียเสิร์ชครับ เรียกมาทักทายครับ ทีมงานมาจากอำเภอบ้านผือครับ ดูกันยาวไปครับ เจ้าหลิวกงครับ รู้สึกจะเป็นเครื่องขมิ้นบ่พี่น้องเครื่องขมิ้นไหม เครื่องขมิ้นปั๊ม K3V หรือเปล่าประมาณนี้หรือเปล่าครับ แต่ก่อนนะครับ เป็นรถที่ คล่องตัวดีนะครับ ลูกกี่ไม่ใหญ่มากครับ ลูกกี่น่าจะประมาณ 0.9 ครับ น่าจะพอๆกับโกเบครับ รถใหม่ดีหมดครับ ไม่ต้องเกี่ยงยี่ห้อครับ เพียงแค่คนยัง ไม่เปิดใจครับ รถใหม่ๆก็ดีหมดแล้วครับ ยี่ห้อไหนก็ดีหมด แต่พอระยะยาวจะเป็นยังไงนั้นก็ยังไม่ถึงขั้นครับ เพราะว่าสินค้าจากเมืองจีนเพิ่งเข้ามาครับ เรายังไม่ ได้เคยใช้ครับ ส่วนมากเราจะติดแบรนด์ของญี่ปุ่นกับอเมริกาครับ พวกแบรนด์โคมัตสึ โกเบโก้ แคทครับ เรายังติดแบรนด์ จาก ทางญี่ปุ่นกับอเมริกาอยู่ครับ ส่วนของจีนก็เพิ่งเข้ามามีบทบาทไม่กี่ปีมานี้ครับ ดูว่า หลายปีไปของเขาจะเป็นยังไงครับ ส่วนมากมันพ่วงตรงที่ การไปการมาครับ การขายต่อครับ ขายยากขายง่ายครับ ผมก็ติด แบรนด์ของญี่ปุ่นของอเมริกา พอเป็นมือสองมามันก็ขายง่ายครับ พวกแบรนด์ชั้นนำครับ แต่พอมาเป็นแบรนด์ของจีน มือสองยังไม่แน่ใจว่าจะมีคนหาซื้อ คือตลาดมือสองมันยังไม่รองรับครับพี่น้อง พูดง่ายๆว่าคนมา100 คนถ้ามาซื้อรถเขาก็จะถามหานั่นแหละครับ โกเบ แคท โคมัตสึ กับซูมิโตโม่แบรนด์ของญี่ปุ่นนะครับ ฮิตาชิอะไรพวกอย่างนี้นะครับ ที่เขาเคยใช้มาครับ แต่ว่าไอ้แบรนด์ของจีนนี่เขายังไม่มีใคร คืออาจจะมีอะเนาะแต่ว่ามัน ยังไม่เห็นใครว่าจะ หาซื้อรถจีนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งครับ ที่ มีมาขาย ในพื้นที่เราครับ ก็ถือว่าโอเคครับ การทำงานก็ ใช้ได้ครับ คล่องดีครับ เสียงเครื่องนี่นิ่มนิ่มจริงๆครับ เสียงเครื่องนี่นิ่มมากครับ อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวเสียง นิ่มสุดๆครับ นะครับคลิปนี้ก็ ขอรีวิวไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยว จะมาอัปเดตใหม่ครับหน้างานใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่ดูครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ